สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับเราพร้อมกับช่อง Mamacooking4524 กันอีกแล้วนะคะ มาพบกับมาม่าเป็นประจำในทุกๆวันพร้อมกับเมนูอาหารที่ทำง่ายๆค่ะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเนื้อเค็มแดดเดียวเอาไว้ทานเล่นๆกันค่ะจำนวนไม่มากนะคะ ไว้ทาน1คนหรือ2คนได้ค่ะ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นเนื้อริบอายนะคะ เนื้อติดมันแบบนี้ประมาณ 350 กรัม หนาประมาณครึ่งเซนติเมตรถึง1เซนติเมตร แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราทำแบบง่ายๆนะคะ เครื่องปรุงไม่เยอะ เราจะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ ลงไปโรยบนเนื้อวัวที่เราใช้วันนี้เลยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆโรยทั้ง2ด้านทั่วๆกันนะคะ ตัวส่วนเนื้อวัววันนี้นะคะ ที่มาม่าใช้เนี่ยเขาจะมีมันแทรกเยอะนะคะ ก็จะมีความนุ่มมากๆค่ะ เวลาเรานำไปตากแดดนะคะ ก็จะทำให้หลังจากตากแดดแล้วก็จะไม่แห้งแข็งจนเกินไปค่ะ เวลานำมาทอดก็จะยังคงความนุ่มได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบแบบนี้นะคะ เอาแบบมีความนุ่มนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเนื้อวัวที่ติดมันแบบนี้นะคะ แล้วหั่นความหนาประมาณนี้ค่ะ เวลาเรานำมาทอดนะคะ ก็จะได้ไม่แห้งแข็งจนเกินไปค่ะ ใส่เครื่องปรุงครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปตากแดดกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมตะแกรงนะคะ มาวางเนื้อวัวของเราลงไปได้เลยค่ะ ถ้าหากแดดดีๆนะคะ เพื่อนๆก็ตากประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็น่าจะใช้ได้ละค่ะ วันนี้แดดไม่ดีมากมาม่าก็จะใช้เวลานานนิดนึงประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ แห้งแบบนี้ใช้ได้แล้วเราก็จะนำไปทอดกันเลยค่ะ ทอดจนสีสวยได้ประมาณนี้ทั้ง2ด้านก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอทอดออกมาแล้วนะคะ สีได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เนื้อวัวติดมันแบบนี้นะคะ ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทอดชิ้นต่อไปจนหมดนะคะ ตอนนี้เนื้อเค็มแดดเดียวของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพื่อนๆจะทานคู่กับซอสพริกก็ได้นะคะ ก็เข้ากันดีค่ะ สูตรนี้ที่มาม่าทำจะไม่รสชาติจัดจ้านเกินไปนะคะ กำลังดีค่ะ ตัวส่วนเนื้อวัวนะคะ ก็จะชิ้นหนากำลังดี ก็เวลาทานก็จะนุ่มๆค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบเมนูเนื้อวัวกันอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมลองนำสูตรนี้ไปทำกันดูค่ะ ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้มาม่าขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่มาม่าจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำค่ะ วันนี้มาม่าต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ